หนึ่งแสนสองหมื่น บาท มารับคันนี้ไปได้เลย สวัสดีครับผู้จัดการเล็กอีซูซุสยามซิตี้นะครับ วันนี้ผู้จัดการเล็กอยู่ที่อาณาจักร MU-X ของผู้จัดการเล็กนะครับ วันนี้มีลูกค้ามารับรถ ห้า คันเลย แต่คันนี้ก็คือเป็น เอฟ ซี จากปทุมธานีนะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า Active แต่งอะไรบ้างนั้นไปชมเลยครับ คันนี้แต่งที่สำนักแต่งกมลการยางนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ฝา เค เอ็ม Racing นะครับ คาร์บอนเงาฉ่ำเงาแวบเลยนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ เพิ่มมิติความหรูหราความสปอร์ตนะครับ ต่อมาก็คือไฟตัดหมอกนะครับ รุ่นนี้เดิมโรงงานไม่มีนะครับ เราใส่ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ให้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ล้อยางโช้คช่วงล่างนะครับ ล้อก็คือเป็น ที สามสิบเจ็ด ก้านยกนะครับ เพลากันหยอดแดงงาน Pro Max นะครับ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็น Toyo เอส ที สาม นะครับ อ่า แข็งแรงทนทานรีดน้ำได้ดีนะครับ และในส่วนของช่วงล่างนะครับ Profender หน้า Twin Series ข้างหลังนะครับ Piggyback ข้างหน้าปรับได้ สิบหก ระดับ ข้างหลังปรับได้ แปด ระดับนะครับ มี sub tank พร้อมสปริงโหลดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างข้างหลังกันเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็คือด้านหลังก็คือมีครอบฝาท้ายของ เค เอ็ม Racing นะครับ และนี่คือสัญลักษณ์ เค เอ็ม Racing ทำที่กมลการยางนะครับ เพิ่มมิติความหรูหราความสปอร์ตเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เราทำเบาะหนังให้เรียบร้อยเลยนะครับ เลือกสีได้เป็นเบาะหนัง พี วี ซี ลูกค้าเลือกเป็นสีดำได้ดำนะครับ และมีพรมหกดีด้วยนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นพรมหกดีดำนะครับ แล้วก็ได้สีน้ำเงิน พร้อมกับกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถนะครับ ตอนนี้เราเดินสายไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ฟิล์มเพิ่งติดนะครับ และเดี๋ยวเราจะติดกล้องให้ลูกค้า ส่วนฟิล์มนะครับก็เป็นฟิล์มไฮคูเซรามิกนะครับ เป็นเกรดเซรามิก Black Edition และสำหรับทุกท่านที่สนใจนะครับ ทักมาได้ที่ผู้จัดการเล็กนะครับ ช่องทางการทักมาก็คือใน TikTok ผู้จัดการเล็กนะครับ YouTube ผู้จัดการเล็กนะครับ Facebook ผู้จัดการเล็กนายศนะครับ และก็ในเพจผู้จัดการเล็กนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด หก เจ็ด แปด สอง ห้า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สี่ สอง หก เก้า เก้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ